มื้อหนึ่ง ซ้อนรถมอไซค์เพิ่น เพิ่นก็เป็นคนขับเนาะเราก็นั่งซ้อนท้าย ก็เลยเอามือกอดแอวเพิ่นไว้ เอามือแบบบ่ได้กอดแอวเด้จ้ะพี่น้องเอามือแค่แบบ วางตรงอันตักเพิ่นน่ะแหม จั่งใดล่ะซีดเราออก <laughs> ซีดออกมาแค่นึงโอ๊ยมันตกใจ ว่าแม่นสิตกรถเอ้าเป็นอะไรเบียร์วะเอ้าเป็นอะไร เพิ่นว่าเดี๋ยวคนเห็นเพิ่นว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้กลับมาพอกันที่เขากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้ผมกับน้องเบียร์สิพาพี่น้องมากินตำปูไข่ดองกับแซลมอนครับผม มีปูอัดน้ำจักหน่อยครับ
หนุ่ยเพิ่นอยากกินปูอัด
ผักกับก็จะเป็นมะระ แล้วก็ผักลิ้นฟ้าสลัดผักชีครับพี่น้อง
ค่ะ
ก่อนสิพาไปกินก่อนอื่นสิพาพี่น้องไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทั้งสองคนด้วยครับผม ไปพี่น้องมากินน้ำกันครับวันนี้
มาจ้า แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง
แซ่บๆน้ำกันครับผม อืมลองมึงกันนะมะระ
ขอซดน้ำกันเด้อ
ใหญ่ๆแต่แซ่บบ่แซ่บอยู่บ่ ต่ำเมื่อซิมอยู่
อืม แซ่บ
ว้าย แซ่บปานนี้แล้ว อืมใส่
ปูไข่กันเด้อจ้ะมื้อนี้
ปูไข่
อืมพี่น้อง น้องมองปื๊ด
อืม
ไข่แบบเต็มกระดองเลยจ้ะพี่น้องจ้า
มันปูไข่บ่ผัดเนี่ย เนาะ
แม่น อืม
เดี๋ยว
พี่น้องนะ
อืมไข่
หลายแห้งจ้ะไข่ ราดน้ำปลาร้าอย่างนี้เลย
ไข่ครับ
อืม
ลมหนาวบรรยากาศเย็นๆพี่น้องครับ
ป๊าดแต่ว่าเคย
พี่น้องเออพี่น้อง
พูดแบบ หลายอ่ะ
พี่น้องมึงคนนะ
อืม อืม
มัน
มาชิมแซลมอนกันด้วยจ้าพี่น้อง ป๊าดน้ำปลาร้านัวๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า
อืม
นะอุ้ยแซลมอน
จนบ่อยากว่างพี่น้อง
อืมอืม
เนี่ยจนบ่อยากว่างเลย
โอ้ยฟิน <laughs> ละมุนแฮง
สุดยอดพี่น้องครับช่วงคู่มือนี่ผมกับน้องเบียร์ไปเฮ็ดงานพร้อมไปขายแบบว่ากินตอนเที่ยงเนาะเนาะแล้วก็ไปซื้อของมาเฮ็ดมาขายนะครับคันตอบเมนตอบคอมเมนต์ช้าก็ขอโทษขออภัยพี่น้องล่วงหน้าด้วยครับผมเพราะว่าบางเทื่อมันก็ยากลูกแต่ว่าก็อย่าคิดเนาะอย่าคิดอยากทำมันติดมันติดอะไรได้ที่แรกมันจะคือบ่เพิ่นวะมันจะคือว่าบัดที่ไปมามันติดเลยเด้ได้คุยกับพี่น้องเนาะมันมันเป็นติดแล้วครับบัดนี้
อืม <laughs> อาจจะตอบคอมเมนต์ช้าแหน่จักหน่อยแต่ว่าเบียร์กับหนุ่ยถ้าได้ไปขายของกลับมาดึกมาเบียร์ก็กลับมาตอบเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าคอมเมนต์ <laughs>
อืมเนาะครับอืม
แซ่บแฮงจ้ะ
อืมขึ้นคือทั่วไป
บางเทื่อก็ยากเนาะ อั่น เฮ็ดของออกไปขายแหมจ้ะ บาดทีนี้
หลักเกิดมาบริย่างเลยกีบกุหลาบนั่นสิครับไหนมันหาเงินเลี้ยงครอบครัวอะไรผมก็ดันไปแหละพี่น้องบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ <laughs> แต่ว่าตอบเบิดอยู่ครับกลับมาตอบคือเก่าน้ำมือก็ตอบท่านล่ะผมผมอยากผมอยากตอบแบบมาคอมเมนต์หนึ่งตอบปุ๊บมาหนึ่งตอบปุ๊บโดดมันม่วนนะครับอืม
มื้อนี้ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า กินปู <laughs> มันก็สิเลอะแหน่จักหน่อยจ้ะ
อืม อืมโอ้แก่แก่ตัวนี้
อืม อืม ไหน อืม
แก
ปู นะ ปูไข่จ้ะ นะ อุ้ย
อืม
จุ่มน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องจ้ะ
อืม
อืม หวาน
เนื้อกระดองมันก็หวาน
อืม
เนื้อกาบมันไหม
อืม
หวาน
อืม โอ้แซ่บมีแต่แนวแซ่บ
อืม
อืม แดงแดงเนาะ เนี่ย ช้ำๆจ้ะ จุ่มปลาร้าไปเลยจ้ะ
ครับ อืมคักนะ
อืม
ครับ โอ้มันมันมันมาหล่นทะเล
อืม อืม ฉันอยากกินน้ำ <laughs> อ้าว
ครับนี่ครับ ร้อยปูหน้าใส่ได้ต่ำก็ดี <laughs> หอม ดองพอดีเลย
อืม อืมอยากกินนำ
อืม
ปูไข่จ้ะโตบ่ได้ใหญ่หลายเดะจ้ะพี่น้องจ๋าโตน้อยๆแต่ว่า
พอดีครับ
บุ้ยไข่สุดยอดเลยจ้ะไข่เต็มดองจ้ะ
ครับ หมู่ส่งมาให้ครับ <laughs> มือแซ่บมะระกะกรอบบนหมึกแตงแซ่บแซ่บ <laughs> เอาเจ้าคือบ่จีบข่อยมื้อนี้
อื มหือ
เห็นของแซ่บเจ้าคือบ่จีบข่อยเจ้าลืมข่อยติ
<chuckles>
เนาะพี่น้องคุมื้อเพิ่นเว้า
อืมแต่อั่นสมัยเบียร์มาอยู่บ้านหนุ่ยใหม่ใหม่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอืมมาอยู่บ้านหนุ่ยใหม่ใหม่บ้านเบียร์เขาก็สิเลี้ยงแบบแบบประมาณว่าสมัยใหม่แหน่จักหน่อยจ้ะแต่ว่าบ้านหนุ่ยก็สิแบบว่า อั่น <chuckles> จั่งใดฮึบอกบ่ถูกก็สิแบบว่าบ่ค่อยบ่ค่อยอันนี้ปานใดจ้ะบ่ค่อยแบบสิว่าโบราณมันก็จั่งใดบุบอกเว้าบ่ถูกจ้ะบ่ค่อยวัยรุ่นเออสิแบบบ่ค่อยวัยรุ่นปานใดจ้ะบ้านหนุ่ย
อือฮึ เป็นบางเรือนบางบ้าน
จ้ะอั่น
บางบ้านมันก็ทันสมัยไปเรื่อย
หมายถึงบ้านหนุ่ยนะจ๊ะ แต่ว่าบ้านอื่นบ่รู้แต่ว่าบ้านหนุ่ยอะ ของกรุงเทพ
เรือน มันแล้วแต่พ่อแม่แล้วแต่เรือนนะ
แม่เลาสิบ่ค่อยอืมวัยรุ่นปานใดจั่งซี้จ้ะ
อืม
แต่ว่าบ้านเบียร์สิแบบวัยรุ่นแหน่จักหน่อยแม่ลุงจั่งซี้แม่เบียร์เลาสิแบบวัยรุ่นแหน่จักหน่อยบัดนี้เบียร์กับหนุ่ยมักแบบหยอกกันเนาะป๊าป๊าแบบมักเว้าหยอกเว้าเต๊าะเต๊าะแต๊ะแต๊ะกันจั่งซี้นะ <laughs> บัดนี้ มาอยู่นี่เนาะ มื้อหนึ่ง ซ้อนรถมอไซค์เพิ่น เพิ่นก็เป็นคนขับเนาะเราก็นั่งซ้อนท้าย ก็เลยเอามือกอดแอวเพิ่นไว้ เอามือแบบบ่ได้กอดแอวเด้อจ้ะพี่น้องเอามือแค่แบบ วางตรงอันตักเพิ่นน่ะแหมแบบวางแบบบ่ได้แบบบ่ได้กอดนะจ๊ะแค่แค่แบบว่าเอามือแบบคล้องไว้ซื่อๆจั่งซี้นะคล้องไว้ตรงอันตรงตักตรงขาตรงตักเพิ่น จั่งใดล่ะซีดเราออก <laughs> ซีดออกมาแค่นึงโอ๊ยมันตกใจ ว่าแม่นสิตกรถเอ้าเป็นอะไรเบียร์วะเอ้าเป็นอะไร เพิ่นว่าเดี๋ยวคนเห็นเพิ่นว่า <laughs> อยู่อุบลน่ะบ่ โอ๊ยบ่มีเด้แบบนี้ อันแบบพอมาอยู่นี่เพิ่นแบบประมาณว่า ก็สิแบบโบราณแหน่จักหน่อยจ้ะขนาดแต่งงานกันแล้วเดะจ้ะแบบโอ๊ยจนลูกหนึ่งล่ะเบียร์ เบียร์ว่าโอ๊ย อัน อยู่แถวนี้เขาไม่ค่อยแบบนี้กันเด้เพิ่นว่า <laughs>
อืม
โอ๊ยบอกแล้วก็อยากหัวจ้ะ
บ้านไผบ้านมันเนาะพี่น้องเนาะ
<coughs> บอกให้แม่เบียร์ฟังแม่เบียร์หัวว่าซั่น <coughs> ย้านย้านเขาเว้าให้ ว่าอั่นกอดแอว นั่งรถกอดแอวกัน <laughs> เบียร์ว่าเอ้าแต่งงานแล้วเขาก็จะว่าเหรอเบียร์ว่า แต่งงานแล้วเขาก็จะอืม เขาก็สิว่าอยู่ซั้นบ่เบียร์ว่า อั่น บ่รู้ล่ะย้านเขาว่า <laughs> เพราะว่าหนุ่ยน่ะบ่ได้กลับมาอยู่บ้านเลย จักเป็นจักสิบปีบุ <laughs> เป็นสิบปีบ่หนุ่ยฮะ หนุ่ยอะบ่ได้มาอยู่บ้านเลยสิอยู่กรุงเทพ
เป็นบ่าวส่ำน้อยก็ออกจากโรงเรียนใหม่ๆก็ไปอยู่
อืม
อยู่นำน้า น้าเพิ่นดูแลไปเฮ็ดงานนำเพิ่น อยู่นำน้าแล้วก็มาอยู่นำป้าครับ แล้วก็พออยู่นำป้าแล้วสักพักก็ฉายเดี่ยว <laughs> ก็ขอบคุณน้า น้าทมน้าตี ป้าป้าบุตรนำเด้อครับผมที่ดูแลตั้งแต่น้อย เนาะ น้อยออกจากหนังสือไปเรียนหนังสือไปก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดงาน เฮ็ดงานโรงงานตามธรรมดาครับแต่ว่า กับน้าตีน้าทมกับน้าคามี
อืม
ขอบคุณน้าคามีนะครับ มันดูแล บัดนี้ก็ พ่อไปสมัครเรียน ก็ขอบคุณ พี่อ้อยพี่โยนำเพิ่นพาไปสมัครเรียนรามตอนนั้น แล้วก็ไปเฮ็ดงาน
เดี๋ยว
โรงงานอยู่
เรียนรามจบบ่ <laughs> บอกพี่น้องมันไปเร็วๆปีละคณะจ้ะ
พี่น้อง
<laughs>
ปีแรกก็มันเอาอยู่เด้สมมุติไอ้ ปีแรกผมก็ เป็นเด็กเรียนใหม่ๆเนาะก็ไปเรียนเนาะเรียนโอเคอยู่ พอปีสอง เริ่มใจแตกแล้ว
เริ่มใจแตก
พาไปเฮ็ดไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานผับเฮ็ดงานไปนำเรียนไปนำนะครับ เริ่มใจแตก คือส่งขานแถเนาะ <laughs> พอมันเฮ็ดงานในผับเงินก็ได้เนาะครับเนาะพี่น้องได้เงินพร้อมเด้ เข้าไปไอ้บ่เคยใส่เงินหลายๆก็ได้ก็ได้เงินนะครับ ชีวิตวัยรุ่นใหม่ๆก็ เริ่มถอยการเรียน
<laughs>
ปีแรกก็ง่าย ปีสอง
ปีละคณะ
ก็ง่าย ปีสาม โอ้ยคือสิบ่เอาและละ เอา มันจะหาเงินมันได้เอาและละปีสามก็ถอยเลยครับ ถอยเลยครับ
<laughs> ปีละคณะ <laughs>
แต่ว่าเพื่ออ้ายนะ เพิ่นสอนดีอยู่ การเรียนพี่อ้อยพี่โย เพิ่นสอนดีแต่ว่าผม การเวลามันเปลี่ยนไปเนี่ย ผมก็เลยว่าขอให้เป็นคนดีเอา หาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ขอให้เป็นคนดีก็เอาดอกผมว่า <coughs> หมู่ผมมีแต่จบสูง <laughs>
มีแต่เป็น อั่น ตำรวจบ่
อืม
เจ้าเป็นนายบ่ เพิ่นก็สอบติดทหารเดะจ้ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่มัก เพิ่นสอบตำรวจบ่ติด <laughs> ถ้าได้เป็น อั่น ตำรวจทหารก็สิบ่ได้พ้อกันดอกเนาะเราเนาะ
บอก
<laughs>
<laughs> ไปครับ หมู่ไต่ หมู่หมู่อยู่ไต่กับส่วนไปเที่ยว คู่มือ ถามว่ามันดีบ่มันบ่ดีหรอกครับ แต่ว่า ชีวิตคนเรามันมีผิดพลาด
ถามว่ามัน
มันมีแบบ นอนหลงเรื่องไปเนาะครับเนาะ
ถามว่ามันดีบ่ บ่ดี มันบ่ดีหรอกครับ
บ่ดีหรอกเรียนบ่จบพ่อ
มันม่วน <laughs>
พ่อแม่บ่ภูมิใจ
มันบ่ดีแต่ว่ามันม่วนบ่หรือจั่งใด <laughs>
อืม จะมวนมวนปีละคณะ
<laughs>
ถามว่าสมัยแต่ก่อนน่ะพ่อแม่เพิ่นเขาเจ้ามัก ให้ลูกเป็นเจ้าเป็นนายเนาะครับเนาะ เท่าคู่มื้อนี่แหละครับ แต่ว่าผมเฮ็ดบ่ได้ ผมก็กราบขอโทษพ่อแม่ลุงป้าน้าอาพี่สาวพี่ชายนำ ที่เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้
แต่ว่าผมเฮ็ดได้ที่อย่างหนึ่งคือผมเฮ็ดได้ ผมเป็นคนดี
อืม คักเนาะเจ้า <laughs> เล่าม่วนม่วนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อย่าซีเรียส <laughs>
โอเคเลยนะครับ ผมก็เดินทางผมต่อไป จน จนประสบความสำเร็จขึ้นกัน ได้เป็น ผู้เป็นผู้จัดการร้านอาหารครับ ผมก็ว่า เบิ้ง หมู่พวกผมเป็นเจ้าเป็นนายเบิด คันผมสิไปโตโตใหญ่ใหญ่โตไปทางกลางคืนนี่ผมจะต้องเป็นสูงสุดคือผู้จัดการร้านอาหารในไหน ผมก็ไต่เต่ามา จนว่า จากจบม หกนี่แหละครับ ไต่เต่ามา เฮ็ดมาเรื่อยๆจากเสิร์ฟบาร์น้ำตรงนี้เตะเฮ็ดมาเบิดครับจน เลือกเอาไอ้
เป็นฮอดดีเจเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นไหม
โอ้ยก็เป็นงูปลาป่าครับ
เพิ่นหล่อเด้อ
งูปลาป่าครับบ่บ่เก่งคือเพิ่นดอกบ่บ่เก่งคือเขาเจ้า
แต่บ่บ่าว
พอรักษาการเพิ่นซื่อๆบ้านนี้ก็
แต่เป็นบ่าว <chuckles>
ว่าจะขึ้นยองข่อยแท้น้อ
เอ้า แต่เจ้าบ่หล่อข้อย
แต่ว่า บ้านนี้ก็
บ่เอาเด้อ
โอ้โห สิเว้าแนวนี้
<laughs> หยอกหยอก <laughs>
บังอาจ บ้านนี้มาก็เลยเป็น ผู้จัดการร้านอาหาร ก็สุดแล้วครับ ความใฝ่ฝันก็พอได้เป็นแล้วก็อยู่ซื่ออยู่บ้านนี่คือเก่า เนาะคือนี่แหละเขาเจ้าก็เลยว่า ความ ความอิ่มตัวของคนมันเลยสิ้นสุดแล้วแม่นบ่มันก็หวนมาเฮ็ดของเจ้าของบัดนี้ เฮ็ดของเจ้าของครับ เปิดร้านอาหารแหน่ไปบ่ได้แหน่เนาะจังซี่เนาะวันเนาะ เศรษฐกิจแหน่นะครับ หวนมาเฮ็ดอย่างอื่น ที่ มัน ทางเจ้าของนะครับที่มันเจ้าของไปเฮ็ดได้แล้วไปได้ มาเฮ็ด ร้านซีฟู้ด เปิดร้านซีฟู้ดแล้วไปเศรษฐกิจมันบ่อันนั้นก็ ปิดตัวลงไปครับขายอาหารตามสั่ง อาหารตามสั่งก็โควิด
อัน
โควิดสุดท้ายก็นี่นะครับมา ฝากพี่น้องในช่อง YouTube นี่แหละครับ
แต่ว่า สร้างตัวได้ก็ญ้อนอาหารตามสั่งกับก๋วยจั๊บอุบลเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
ครับ แม่นครับ
ลูกค้าหลายแรง เนาะ
แต่สุดท้ายเอ่อโควิดเนาะ
แม่น
ก็ ขอฝากพี่น้องนะครับช่อง YouTube นำเนี่ยเนาะวันเนาะ
ค่ะ
แบบเพราะ จังได๋ก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคู่มือนี่นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยครับแต่ว่า อยากเฮ็ด เพราะอะไร
มันก็กลายเป็นงานที่เรารักไปแล้ว
งาน
ที่ต้องทำทุกวัน YouTube
มันก็เหมือนกันเนาะกับที่เราขายอาหารก็เหมือนกันกับก็คือ
แม่นค่ะ
present ซึ่งว่าเขาเห็นร้านอาหารเขากับ present ลูกค้าเนาะ เขาแนะนำลูกค้าเลย
เพียงแต่ เราก็ต้องแบ่งเวลาให้มันมากขึ้นแค่นั้นเอง จัดแจงเวลาเนาะ
แม่น
เพราะว่า โอ๊ย เฮ็ดหลายอย่างหลายอัน เอาเงินไปไว้ไส โอ๊ย เอาเงินเลี้ยงลูกจ้ะ ลูกสอง <laughs> กินเก่งกะด้อ อืม
อย่าว่าแต่ขายของขายหลายอย่างแล้วมันได้เด้พี่น้อง บางสิ่งบางอย่างก็บ่ได้เด้
แม่น
บ่เป็นไปตามเราคิดนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ท้อคนที่คิดว่าต้องได้ ทำนี้ต้องได้อย่าไปคาดหวังสูง
ตอนเบียร์กับหนุ่ยขายใหม่ๆเราตั้งไว้ว่ากำไรมื้อละสามร้อยก็พอแล้ว
ค่าแรงขั้นต่ำครับ พ่อ
บ่ได้คิดว่าแบบ สิได้หลายจ้ะ คิดว่าเอ้ย แค่คนขอแค่คนลองมากินฝีมือเราดูอะเนาะ
มา ขอมากินพุทธเทือพ่อ
เบียร์เชื่อว่าเขาต้องกลับ กลับมาซื้ออีกแน่นอนจั่งซี้นะจ้ะ อืม
อีกหลายครับเดี๋ยวสิบอกพี่น้อง ไอ้ฟังเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นคลิปเป็นคลิปไปเนาะมันหลายเนาะว่ามือเดียวก็ว่าจบดอก
ไม่จบหรอกจ้ะ เรื่อง
สาม
ราวชีวิตเนาะ
สามสิบเก้าปีแล้วแม่
<chuckles>
สีบอกจุดปุ๊ดที่มือนึงนี่มันเป็นไปอะไรได้พี่น้อง แต่ว่า จะได้กับฝากให้พี่น้อง ผู้ใดกำลังถ่อ ถ่อแท้ในชีวิต ว่าจะเฮา มีทุนซ้ำใดเฮ็ดซ้ำนั้นอย่าเฮ็ดเกินตัวเจ้าของ แล้วก็อย่าอดอย่าท้อนะวันเนาะให้ขยันไว้จังได๋ก็รอดตาย ว่าสิยุคใดก็สร้าง ขยันซื่อสัตย์อดทนฝากพี่น้องไว้ สำหรับเอ่อมื้อนี้เนาะครับเนาะ ฮอดเวลาสมควรแล้วล่ะเบิดแล้วล่ะเบิดแล้วเกลี้ยงเรียบแล้ว
<chuckles> เบิดแล้วตั่ว <laughs>
ผมสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ